ในคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองว่าระหว่าง fighter ที่ออกเจาะเกราะ Broken Spear กับ Spear of Longinus ตัวไหนที่ออกแล้วแรงกว่าอีกชิ้น ไปดูกันเลยครับ
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อไอดีจากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายเกม RoV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน มีไอดีให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาท ฮีโร่เยอะ skin rare รูปครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อไอดีราคาร้อน ขายปุ๊บรับเงินปั๊บอีกด้วยเครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลย
ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับแนวทดลองหลายๆคนก็อาจจะรู้จักผมจากแนวทดลองมาคลิปนี้เราจะมาทดลองกันโดยในการทดลองคลิปนี้เนี่ยเราก็จะให้ fighter ทุกตัวเนี่ยออกไอเทมเซตที่ดีที่สุดของตัวนั้นๆเลยแต่จะเปลี่ยนไอเทมแค่ชิ้นเดียวก็คือ Broken กับ Spear แล้วกระสอบทรายที่จะนำมาทดสอบเนี่ยก็คือซานิสออกของเต็มนั่นเองครับไปดูกันมาที่ตัวแรกครับกับซูก้าย่ำกระหม่อม และสำหรับซูก้าเนี่ย Spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ และตัวต่อมาเนี่ยก็คือฟลอเรนติโน สำหรับฟอร์เรนเนี่ยเหมือนจะสูสีนะแต่ว่า Spear ทำได้เร็วกว่านิดนึงครับ และตัวต่อมาเนี่ยก็คือ Wonder Woman ครับสำหรับ Wonder เนี่ยก็จะเป็นเซตไอเทมฟาร์มนั่นเอง และสำหรับ Wonder Spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ และตัวต่อมาครับกับตัวโลกลืมกิลกอดนั่นเอง และกิลกอดเนี่ย Spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ และก็ต่อมาด้วยเลียวมะ
そして黒い血は母との最後の思い出だ。
สำหรับเลียวม้าเนี่ย Spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ และตัวต่อมาครับก็คือบิดแจนนั่นเอง และบีแจนเนี่ย Spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ และตัวต่อมาเนี่ยก็คือลูบู และลูบูเนี่ย Spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ แล้วก็ต่อมาด้วยยีน่า สำหรับยีน่าเนี่ยก็ไม่ต้องถาม spear แน่นอน และตัวต่อมาครับก็คือเออร์ลนั่นเอง และเออร์ลครับ spear ก็ทำได้ดีกว่า และก็ตามมาด้วยเอมิลี่ สำหรับเอมิลี่เนี่ย spear ก็ทำได้ดีกว่า และตัวต่อมาเนี่ยก็คือลูค และตัวของลูคครับ spear ก็ทำได้ดีกว่า แล้วก็มาต่อกันที่น้องชูฉี และน้องชูฉีครับ spear ก็ทำได้ดีกว่า และตัวต่อมาครับก็คือชาร์ลอตนั่นเอง และสำหรับชาร์ลอตครับก็ต้องเป็น spear อยู่แล้ว และตัวต่อมาเนี่ยก็คือม้าหรือว่าวอลขาดนั่นเอง และตัวของม้าครับโบเคนทำได้ดีกว่า แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กตา และสำหรับเด็กต้าเนี่ย spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ และตัวสุดท้ายครับกับแอตทิดนั่นเอง และสำหรับแอตทิดเนี่ย spear ก็ทำได้ดีกว่าครับ สรุปผลการทดลองนี้โบเคนเนี่ยจะเหมาะกับการล้วงตัวบางๆ อย่างเช่น พวก carry หรือ mage หรือตัวที่ไม่ค่อยมีเกราะ ถ้าเจอเกราะเยอะๆเนี่ยก็ควรขยับไปออก Spear of Longinus ข้อดีของโบเคนเนี่ยก็คือ burst damage ใส่ตัวบางๆ หรือตัวละครที่มีเกราะน้อยๆ ได้ดี มี passive วิ่งเร็วทำให้ไปเติมเลนได้เร็วขึ้น เหมาะสำหรับตัวละครสาย burst หรือตัวตำแหน่งฟาร์มนั่นเองครับ ส่วนข้อดีของ Spear of Longinus เนี่ยก็คือเจาะเกราะใส่ตัวละครที่มีความถึกระดับกลาง อย่างพวก fighter ที่ออกของกึ่งแท้งนอกจากนั้นครับ spear เนี่ยก็ได้ลด cooldown ด้วย เหมาะสำหรับตัวละครที่ต้องใช้ combo ต่อเนื่อง อย่างเช่นชาร์ลอตหรือลูบูนั่นเอง และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าผัดมาม่าให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ